จะหอมทุกวันแบบนี้ไม่ได้ อุ้ย แต่มันหอมจริงหอมจัง โอ้ยหอมมากๆหอมทุกวันเลยเนาะพี่กาแฟเนาะ กาแฟแม่หอมทุกวันพี่กาแฟคนนี้ อันนี้น้องแมวชื่อกาแฟก็หอมทุกวันค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยัง ไหน แล้ววันนี้จะช่วยคุณแม่ทำกาแฟหรือว่า จะขึ้นไปอยู่บนบ้านคะ ทำไงดี เกาะเป็นจ้อจ๋อไม่พูดซะด้วย ไม่พูดซะด้วย ไอแหงเลงเลย <laughs> เล่นกับน้องแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่ะอยู่บนบ้านใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกาแฟนะคะคนสวย ไปแล้วไปแล้วเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน ไม่สนใจแม่เลยไปแล้ว น้องไปแล้วแม่ล้างมือเรียบร้อยพร้อมกับ ใส่เอี่ยม <laughs> ใส่เสื้อสีขาวอีกแล้ววันนี้ วันนี้นี่จะเล่นกับ ช็อกโกแลต <laughs> นี่ เป็นไอศครีม ทำเองไอศครีมข้าวโพดค่ะ ใส่แต่ง top ด้วยช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันหอมกาแฟเมื่อกี้ <laughs> หอมมากๆเลยนิดว่าจะเอามาเทราดใส่ตรงนี้เลยอ่ะ อืมแค่คิดก็น้ำลายไหลแล้วทุกคน ตอนแรกหิวไง top จุกๆเลยทุกคน โอรีโอแผ่นช็อกโกแลต อ่าสตรอเบอรี่ <laughs> ไอไอศครีมนี่เป็นไอศครีมข้าวโพด หวานมันน้อยไปอีก เราจะมาทำกาแฟค่ะง่ายๆเลยวันนี้แหมไม่ต้องแบบทำอะไรมากเลย เพราะว่าหิวกันแต่เช้าแล้วก็ร้อนกันแต่เช้าเลยค่ะ หอมขอนิดเดียวเองวันนี้ทำเป็นกาแฟไอศครีมข้าวโพด top ด้วย ช็อกโกแลตกับแยมสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน มาค่ะกาแฟเย็นมั่งแล้วมาเทใส่ด้วยกันเลยค่ะ กาแฟไอศครีมข้าวโพด หอม ยังไม่ทันเทอุ้ยหอมมาก top ด้วยช็อกโกแลตแล้วก็แยมสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนอุ๊ย ว้าวดูสิดูสิสีกาแฟเขาแทรก แทรกไปเนื้อไอศครีมอุ้ยจะร้อนร้อนแล้ว คนนี้จะเลอะครั้งไม่ได้ทำความสะอาดก่อนทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็ชิมกันตรงนี้แหละ สวยงามอยู่นะ ขนาดเช้าเช้ายังร้อนขนาดนี้นะทุกคน นี่น้องแมวก็หนีขึ้นไปบนบ้านเรียบร้อย ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอซดกาแฟ ด้านบนก่อน ใช้หลอดดูดไปอีกนี่ว่าน่าจะเป็นช้อนนะ อืม อันเนี้ยมันเกะกะขอกินก่อน อืม ช็อกโกแลตแท้ออกขม นิดนึงแต่ไม่ขมมาก อืม ดูดกาแฟเข้าไปโอ้ยกลมกล่อมมากๆเลยทุกคนอืม หอมกาแฟแล้วก็ หอมแบบไอศครีมข้าวโพดตามมาติดๆเลยทุกคน เมื่อกี้กิน ช็อกโกแลตอืม ขมนิดๆแต่แบบเจอกาแฟแล้ว อร่อยสุดยอด อืมมีทั้งช็อกโกแลต ทั้งแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมข้าวโพด อืม มีกลิ่นกาแฟอยู่นะเพราะว่า เมื่อกี้เรา <laughs> เราราดลงไปบนราด ราดกาแฟลงไป บนตัวไอติม อ่าเย็น <laughs> สะใจ เย็นสดชื่น อร่อยอิ่มท้อง <laughs> ตกนะ อร่อย หยุดไม่ได้แล้วค่ะทุกคน กินทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้า อืม แต่มันมีความหอมของกาแฟ กาแฟเข้มแต่ไม่ขมเลย พอมันกินกับของหวานๆอย่างไอศครีมแล้วก็ท็อปปิ้ง อร่อยสุดๆชื่ออีกทีนะ กาแฟไอศครีมข้าวโพดท็อปด้วยช็อกโกแลตแล้วก็แยมสตรอเบอรี่ค่ะ